เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ก็จะพามาชมรถสวยๆนะคะ กับนิสสันนาวาร่าแบรนด์รองนะคะ ที่หลายคนตามหาแล้วก็อยากได้กับรถราคาถูกปีใหม่ไม่น้อยนะคะ แล้วก็ออปชั่นเยอะไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋านะคะมากับพี่นะคะนาวาร่า 2.5 ตัว E Black Edition King Cab นะคะ ปี 2019 ไมล์ 80,000 กิโลเมตรนะคะ ใครสนใจนะคะ ใครกำลังเล็งรถมือ 2 ที่เพชรยนต์ แล้วก็เป็นรถเกรด A นะคะ ที่ทางบริษัทเพชรยนต์คัดให้นะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะ กับตัวรถคุ้มๆ สภาพเดิมๆ รถเกรด A รถใช้มือเดียว รถคันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะ รถวิ่งอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนะคะ ถนนสาทรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวรถบอดี้เดิมแน่นอนนะคะคุณลูกค้าซึ่งสีแดงนะคะคันนี้มากับสีแดงดำเนาะเป็นสีของพระเอกของนาวาร่ารุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็เรามาดูความสวยความเดิมกันว่าคันนี้น่าสนใจยังไงนะคะ กับตัวรถเดิมๆที่คุณลูกค้าอยากเอาไปใช้งานต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเพียง 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ลูกค้าฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทถึง 7,000 บาท ขึ้นอยู่กับเครดิตและรายได้ของลูกค้าแล้วก็อาชีพนะคะ 3 อย่างเลยนะคะ ค่าตัวเรทนี้ถ้าลูกค้าจะผ่อนจะดาวน์จะฟรีดาวน์หรือจะซื้อสดนะคะ ก็สามารถทำได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมความสวยความเดิมกันนะคะ บอดี้รถสวยเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running ไฟตัดหมอกให้ครบนะคะ เป็นออปชั่นที่มา เยอะมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ให้มาเยอะมากนะคะ มาพร้อมและสติกเกอร์ฝากระโปรงสีดำตัดกับสีแดงทำให้ตัวรถดูลงตัวและสวยงามน่าใช้งาน ส่วนทะเบียน2ทบท่าวแหวน 4785 ทะเบียนนี้ได้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถเกรด A ที่ทางเราคัดให้นะคะ นัดมาดูรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะสำหรับสาวกแล้วก็แฟนคลับนาวาร่าหรือใครอยากจะมีรถกระบะไว้บรรทุกหนักไว้ขนของนะคะ ไว้ใช้งานไม่ได้เน้นแบรนด์มากนะคะ ก็ลองมาดูแล้วก็เปิดใจให้นาวาร่าดูนะคะ แล้วจะหลงรักนะคะ แล้วก็จะรู้สรรพคุณแล้วก็คุณภาพแล้วก็เรื่องโจทย์การใช้งานออปชันต่างๆนะคะได้นะคะวันนี้ มาดูนะคะด้านข้างนะคะแก็บแท้แก็บเดิมนะคะ ตัวแก็บด้านข้างไม่มีแก้ไขดัดแปลงนะคะแก็บแท้แก็บเดิมเลยนะคะ ลูกค้าตัวหมุดเนี่ยสภาพเดิมสมบูรณ์แบบ แล้วก็ตัว เบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะ รวมไปถึงนะคะล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ สกรู6รูนะคะ มาพร้อมสติกเกอร์ลายสัตว์โคนสีเทาดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงลงตัวมากๆนะคะ ตัวรถสวยจริงนะคะ รถตรงปกแน่นอนนะคะ แล้วก็รถเนี่ยจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ กระจกเนี่ยได้พับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวมองข้าง LED นะคะ ฟังก์ชันให้เยอะเหมือนที่อาจารย์บอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เปิด Smart Entry ให้ถึง 2 ฝั่งทั้งซ้ายและขวานะคะ มาพร้อมสติกเกอร์ 2.5 DTI VGS Turbo บันไดทางขึ้นนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยแตกหักนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยแล้วก็ตัว คิ้วซุ้มล้อนะคะด้านหลังฝั่งขวานะคะก็ไม่มีหลุดนะคะไม่มีอ้าไม่มีง้างสภาพสวยเดิมลูกค้าไปใช้งานต่อได้เลยนะคะล้อแม็กสี่ล้อเนี่ยไม่มีรอยเบียดทั้ง4ล้อนะคะแล้วก็ยางนะคะคันนี้เนี่ยยางเนี่ยติดรถมาเลยนะคะยางติดรถมาไม่ใช้ไป 80,000 กว่ากิโลนะคะแล้วก็จ้าจ๋าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นยางเส้นใหม่ให้นะคะถ้าคุณลูกค้าเล็งอยู่นะคะแล้วก็อยากได้สีแดงดำนะคะโดยเฉพาะเป็นสีพระเอกของนาวาร่ารุ่นนี้รีบโทรหาน้องจ้าจ๋านะคะตอนนี้น้องจ้าจ๋ามีให้เลือกอยู่2คันนะสำหรับสีแดงส่วนสีอื่นตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยนะคะถ้าจองก่อนลูกค้าก็ได้สิทธิ์ก่อนนะคะกับตัวรถคันนี้ดูสดดูสวยนะคะสีก็ดูสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยใครอยากได้กระบะนะคะออปชั่นเยอะไว้ใช้งานเนี่ยน้องก็จะยกให้เป็นพี่นิสสันเลยนะคะใช้งานทนนะคะบรรทุกหนักได้ดีใส่ของได้เยอะแล้วก็ช่วงล่างแน่นช่วงล่างแข็งนะคะแล้วก็ออปชันเนี่ยบอกเลยไม่มีแบรนด์ไหนนะคะกล้าให้เยอะขนาดนี้นะคะสำหรับฟังก์ชันนะคะไฟท้ายนะคะไฟท้ายนะคะ กล้องถอยไม่ใช่ไฟท้ายกล้องถอยนะ ให้มาเรียบร้อยนะคะพร้อม liner ที่สภาพเดิมติดมาจากโรงงานนะคะ liner ดูสภาพสะโพกซ้ายสะโพกขวา ดูสภาพสะโพกซ้ายสะโพกขวาได้เลยนะคะลูกค้าสภาพเดิมสภาพสวย นะนี่รายละเอียดตรงนี้สำคัญนะคะในการดูรถมือสองถ้าลูกค้าอยากได้รถสวยๆเนี่ยนะคะมาดูรถเนี่ยตัวจริงตรงปกแน่นอนรับประกันลูกค้าพึงพอใจนะคะกับตัวรถสวยๆลูกค้าเดิน walk in เข้ามานะคะที่เพชรยนต์แล้วมาหาน้องจ้าจ๋านะคะหรือโทรนัดมาก่อนนะคะอยากได้รถรุ่นนี้พอดีเลยพี่เล็งรุ่นนี้ไว้นะคะแล้วก็ติดตามเพชรยนต์มานานแล้วมาเห็นคลิปน้องจ๋าดันฟีดในการรีวิวรถคันนี้นะคะไม่ควรพลาดนะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะตัวจริงเนี่ยสวยตรงปกสวยกว่าในรูปอีกเพราะว่าสีแดงของนาวาร่าเนี่ยค่อนข้างจะสดนะคะสดและแจ่มนะคะสีไม่หมองด้วยนะคะด้วยตัวรถเดิมๆสีเดิมๆไม่มีกลับมาเนาะนี่ สติกเกอร์คำว่า Black Edition นะคะก็เป็นของที่ติดมาจากโรงงานเลยเนาะนี่สภาพเดิมคิ้วรายละเอียดตัวรถเดิมๆต่างๆดูสวยงามสอดคล้องกับตัวเลขไมล์จริงๆค่ะคันนี้ล้อแม็กสวยแคสซีแท้แคสซีเดิมไม่มีการตัดต่อไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยผุค่ะ ในส่วนของตัวนะคะภายในเนี่ยภายในบอกเลยว่ากว้างมากนะคะนิสสันเนี่ยเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะแล้วก็ดูสดดูสวยภายในดูกริบมากนะคะลูกค้า สวยมากเลยนะคะนี่ดูได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะตัดสินใจ ผ่านคลิปนี้ได้เลย ตัดสินใจผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะกับตัวรถเดิมๆ นะคะตัวเบาะด้านหน้านะคะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะแท้เบาะเดิมสภาพเบาะสมบูรณ์แบบนะคะไม่มียับไม่มีย่นไม่มีขาดไม่มีรอยชำรุดเลยเกียร์6 สปีดนะคะ FC ได้เกียร์ manual นะคันนี้ถ้าเป็นตัว cab นะคะของตัวนาวาร่าเนี่ยนะคะ Black Edition นี่นะคะถ้าเป็นปี โฉมนี้นะคะ ก็จะมีแต่เกียร์ manual นะคะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะมีเฉพาะ4ประตูเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ มองเห็นความคุ้มค่านะคะ ในการใช้รถรุ่นนี้นะคะ กับตัวรถ body สวยๆที่น้องจ๋ามาให้ชมนะคะ ก็รีบคว้าไว้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของแอร์หลังเนี่ยนะคะ ได้ถึง 2ตำแหน่งนะ พรมกระดุมนะคะ อันนี้คือลูกค้าให้ปะอาจจะจ๋าให้ลูกค้าไปเลยนะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ รถคันนี้พร้อมขับพร้อมใช้ พวกของเหลวพวกน้ำมันเครื่องนะคะจ๊ะจ๋าก็เปลี่ยนให้ก่อนที่จะส่งมอบนะคะ ดูน็อตคานเสา A นะคะ เสา B หรือว่าน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะคะ สภาพเดิมๆ ตัวน็อตสวยๆนะคะ นี่ ตัวน็อตนี่ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ สี อยู่ในสภาพสวยสด ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สี นะคะ แล้วก็ตัวน็อตคานเสา A เนี่ยนะคะนี่ถ้าน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขยับแสดงว่าฝากับตัวประตูเนี่ยก็เดิมแท้นะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ใครที่สนใจคันนี้รีบเลยนะคะท่านผู้ชมนะน้องก็จ๋าก็อยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ บริษัทนะคะ เปิดทำการทุกวัน ถ้าคุณลูกค้าเห็นสีแดงดำแล้วถูกโฉลกมากๆโหรถสวยมากเลย ที่เห็นน้องจ๋ารีวิวนะคะ แล้วก็หรือว่ากดเข้ามาชมนะคะเพราะเห็นหน้าปกสวยนะคะ มาดูรถตัวจริงก็สวยไม่แพ้หน้าปกเลยนะคะ ลูกค้าตรงปกค่ะนะคะ ส่วนคนที่สนใจรุ่นนี้ถามว่าอาชีพอะไรออกได้บ้างนะคะ น้องก็จ๋าขอย้ำนะคะอ้อออกได้ทุกอาชีพเลยแหละค่ะนะคะ ขอเพียงลูกค้านะ มีเอกสารยืนยันที่มารายได้ชัดเจนนะคะ มีเครดิตฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับนาวาร่าแบรนด์รอง แต่ถ้าลูกค้าถามว่าถ้าไม่มีเครดิตแล้วจะออกได้ไหมฟรีดาวน์ก็ต้องมาดูอาชีพกันอีกทีนึงค่ะลูกค้า เพราะว่ารถรุ่นนี้แบรนด์รองราคาจัดของธนาคารก็จะค่อนข้างจะให้น้อยกว่าแบรนด์หลัก แต่ว่าถ้าลูกค้าเป็นพนักงานโคสลารี่ข้าราชการ หรือว่าชาวไร่ชาวสวนนะคะ ก็ซื้อได้นะคะ ถ้าชาวไร่ชาวสวนนะคะ เอกสารยืนยันชัดเจนก็ซื้อได้นะคะ กู้ได้ 100% 95%ส่วนพนักงานโคสลารี่กู้ได้ 90%นะคะ ยังไงก็จบค่ะนะคะ ยอดก็เหลือๆอยู่ หรือใครเครดิตดีก็อัพยอดได้อีกนะคะ แผ่นเพจอยู่จุดเดิมนะคะ แผ่นเพจรายละเอียดตัวรถตัวน็อตเดิมทั้งหมดเลยค่ะนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น้องจ๋าขายดีมากๆ เพราะว่าลูกค้ากลุ่มลูกค้าของน้องจ๋าเนี่ย นะคะ จะสนใจแล้วก็ชื่นชอบนาวาร่านะคะ อันดับหนึ่งเลยที่น้องจ๋าขายกระบะมา ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ที่ขายดีที่สุดเลยนะคะสำหรับจ๊ะจ๋านะ ส่วนคนอื่นไม่รู้ว่าขายรุ่นดีไหนดีที่สุดแต่จ๊ะจ๋าเนี่ยนาวาร่าเลยโนหนึ่งเลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์นะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 86,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ เราก็จะไม่มีการกอไมล์มาเท่าไหร่ตั้งขายเท่านั้นนะคะ ซึ่งสามารถตัวเลขไมล์นะคะ ลูกค้าก็สามารถสัมผัสได้หรือว่าดูได้จากตัวพวงมาลัยนะคะ ว่ารถสอดคล้องกันหรือไม่นะคะ ดูจากพวงมาลัยก็ multifunction นะคะ Apple CarPlay มีให้แล้วนะคะ สภาพตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะ สิ่งที่จ๋าชื่นชอบใน รถรุ่นนี้ก็คือเขาไม่ห่วงออปชันนะคะ เหมือนที่จ๋าแจ้งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่องแอร์นะคะ กล้องมองถอยหลังนะคะ ระบบแอร์นะคะ เย็นมากนะคะ มาพร้อมคอนโซลเกียร์ที่ดูสวยดูใหม่นะคะ ไม่มีชำรุดถุงหุ้มเกียร์ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ถือว่าคันนี้เนี่ยสภาพเอาไปประมาณสัก 98% เลย เพราะว่าดูสดมากนะคะ เจ้าของเดิมเขาก็ดูรถดีนะคะ ดูแลรักษาดีเหมือนกันนะคะ สังเกตจากตัวนะคะ headroom นะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ ตัว headroom ดูสะอาดนะคะ ไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยยันจากพระอาจารย์เลยคันนี้ นี่นะคะ ก็จะมีกระจกสองหน้าให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ทั้งเอาฝั่งคนขับเนาะมีฝั่งข้างคนขับนะ คนขับฝั่งคนขับยังไม่มี นะคะ ตัวรถสวยค่ะ ถ้าลูกค้าเข้ามาชมรถนะคะ มาดูรถตัวจริงได้นะคะ กับตัวรถบอดี้เดิมๆ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวสภาพเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ จะเป็นฝาครอบเครื่องแท้ครอบเครื่องเดิม ไม่มีการแก้ไขนะคะ ดัดแปลงนะคะ ไม่มีการรื้อหรือว่าการแก้ไขเครื่องยนต์เลยนะคะ ก็คือสภาพ standard โรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ ดูความสวยความใสนะคะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยสะอาดมากนะคะ ไม่มีรอยซึม ไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่อง แล้วก็ตัวท่อเก็บสายไฟรายละเอียดต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ท่อเก็บสายไฟนะคะ FC นะคะ สภาพเดิมสวยมากนะคะ รายละเอียดโครงสร้างรถเดิมทั้งหมดเลยนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ โครงสร้างเดิมค่ะหน้าเดิมๆนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีถอด ถ้าคุณลูกค้านะคะดูคลิปรีวิวน้องจ๊ะจ๋าแล้วยังไม่สบายใจนะคะ ยัง ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ถ้ามาดูรถตัวจริงเนี่ยจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวรถจริงนี่สวยมาก สวยกว่าในกล้องที่น้องจ๋ารีวิวอีกนะคะ ดูจากนะคะตัวน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ปั๊ม ABS อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบสีรอยแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบนะคะ โครงสร้างเครื่องยนต์เดิมๆสวยๆเนียนๆกริบๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ก็คือเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะแบตเตอรี่เนาะเพราะว่าปีกว่าแล้ว เดี๋ยวน้องจ๋าเช็คค่า CCA ให้นะคะคันหน้าเดิมสภาพเดิมๆสวยๆถ้าคุณลูกค้าสนใจ อยากได้รถรุ่นนี้ไปใช้งานนะคะ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์รับประกันความพึงพอใจนะคะ ได้รถสวยตรงปกแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวรถของเราก็ผ่านการตรวจสอบแล้ว 274 รายการก่อนที่จะนำเข้ามาให้ลูกค้าได้ไปใช้งานต่อนะคะ ขอเพียงลูกค้านะคะ นัดจ๊ะจ๋าเข้ามา อยากได้รถคันนี้สนใจคันนี้นะคะ ยังไม่ติดจองนะคะ แต่ต้องรีบนิดนึง ถ้าเห็นคลิปน้องจ๋ารีวิวนะคะ เพราะว่าเซลล์ของทางบริษัทเพชรยนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ 40 ท่านนะคะ แล้วขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ แต่ถ้าจังหวะที่คุณลูกค้าเข้ามาเห็นผ่านคลิป ผ่านเข้ามาเห็นคลิปน้องจ๋านะคะ ขึ้นฟีดหรือว่ากดเข้ามาดูนะคะ แล้วสนใจอยากได้คันนี้นะคะ เพราะว่า 1 ไมล์ก็แค่ 86,000เนาะ ราคาก็แค่ 369,000 บาท แล้วก็ได้ปี 2019 กับรถแบรนด์รองที่ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มราคาก็หายไปเกือบ 60% นะคะ รีบติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้นะคะ ฝากขอบพระคุณนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ